สวัสดีครับ เอส ซี บี three Minutes Fund Time สาม นาทีกับกองทุนรวม วันนี้คือกองทุน TMBGQG นะครับ กองทุน TMBGQG หรือกองทุนเปิดทหารไทย Global Quality Growth เป็นกองทุน Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ได้แก่กองทุน Wellington Global Quality Growth Fund ในหน่วยลงทุนชนิด ยู เอส Dollar Class S Accumulating Unhedged ในอัตราส่วนโดยเฉลี่ยรอบปีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน และลงทุนในรูปเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งกองทุนมุ่งหาผลตอบแทนผ่านการลงทุนในระยะยาว โดยลงทุนในตราสารทุนขนาดใหญ่ทั่วโลกที่มีคุณภาพดี เติบโตดี และมีราคาไม่แพง ด้วยกลยุทธ์การลงทุนเฉพาะตัว โดยพิจารณาลงทุนจาก สี่ ปัจจัยได้แก่ Growth Value Capital Return และ Quality จุดเด่นของกองทุนหลักนั้น จะเน้นการสร้างผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอในทุกภาวะตลาด เช่นเศรษฐกิจขาขึ้น เน้น Growth และ Valuation หากเศรษฐกิจขาลงก็เน้น Quality และ Capital Return จึงทำให้กองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีทั้งตลาดขาขึ้นและตลาดขาลง นอกจากนี้กองทุนยังเน้นลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตของรายได้สูง จากข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ กองทุนหลักมีสัดส่วนการลงทุนในนอร์ทอเมริกา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรป สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Emerging Market อีก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Top ทรี อุตสาหกรรมที่ลงทุนได้แก่ ไอ ที สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Consumer Discretionary สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Financial สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กองทุนนี้เหมาะกับใคร กองทุนเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของหุ้นได้ ซึ่งอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือต่ำลงกว่ามูลค่าที่ลงทุนได้ ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนระยะยาวที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ผลการดำเนินงานของกองทุนจากข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีของกองทุนอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผลตอบแทนตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีความผันผวนของการดำเนินงานที่วัดจากค่า Standard Deviation คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต สำหรับค่าใช้จ่ายของกองทุน กองทุนนี้มีค่าธรรมเนียมในการเสนอขายที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีค่าธรรมเนียมในการจัดการประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ